กราบสวัสดีจ้า FC ช่องสาระจับฉ่าย2นะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีจ้า อย่าลืมช่วยกันกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยจ้า วันนี้นะคะเรา VIP ของวันที่ 22 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง0รูด2นะคะทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่าง ชุดเจาะจะให้เป็น 25 24 23 ฟันวิ่งบนตัวเดียวนะคะ ให้เป็น 2 เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้จ้า ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์ VIP นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 2 รูด เอ้ย วิ่ง 1 รูด 7 นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะจะให้เป็น 70 79 78 นะคะ เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 7 เลยเด้อจ้า ต่อมานะคะ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 23 วิ่ง 5 รูด 2 นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 29 28 25 นะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 2 เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ 23 นะคะ ของวันที่ 23 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 6 รูด 5 นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 50 59 นะคะ แล้วก็ 52 ฟันนะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกติของวันที่ 22 23 นะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่ง 2 รูด 1 ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะจะให้เป็น 14 10 13 ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 1 นะคะ และคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีด้วยนะคะ เลขก็จะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเป็นเรื่องตามปกติของตัวเลขนะคะ เราจะเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเราจะทำเลขเข้าทุกรอบนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ เฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะ